จากแผ่นพับค่ะศึกษาจากแผ่นพับอะค่ะเบอร์สองแผ่นพับแล้วยังไงแล้วเบอร์สี่อะน้องน้องเออน้องฟิวแล้วเบอร์สี่ทำไมถึงเรื่องอะก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการศึกษาค่ะแล้วมันไมน่น้องฟิวหาครูต้องการเหตุผลในการฟันธงอะฮะน้องฟันกันแบบว่าฟันขาดเลยอะนะฮะต้องให้อ่านแล้วขาดเลยว่าทำไมต้องเป็นข้อนี้ เปลี่ยนใจไหมเมื่อกี้เธอหนึ่งกับสองตรงน,นี้ก็ต้องเปลี่ยนะนะฮะเพราะมันผิดทั้งคู่เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็นข้อ,อให้ปรึกษากันด้วยอ,อย่ามองตากันสิปรึกษากันธรรมดาเออเรื่องข้อไหนต้องมองหน้าพูดๆกับข้อสองเอาข้าสอ,อสองตรงคิดตรงกันเออนะฮะโอเคน้องฟิวน้องฟิวเอาสี่แนะ่นอนป่ะคะเหตุผลตรงมันอยู่ตรงแผ่นพับกับตรงอินเทอร์เน็ตเหรอคะ ใช่ไหมครูจะบอกว่าจริงๆนะคนที่ตอบเนี่ยเด็กหลายคนนะครูว่ารู้นะแต่อธิบายไม่เป็นเนี่ยเด็กบางคนยังเป็นอยู่เรายังเด็กเรายังเด็กกันย่งอธิบายไม่ละเอียดนะฮะขออนุญาตไปกาคําตอบ๋ยวกรีดเลยนะคนที่ถูกขออนุญาตกรีสข้อนี้ยากมากคําตอบที่ถูกคือตัวเลือกข้อ นั่นแหละค่ะตามเสียงข้อสี่ค่ะน้องฟิวทำไมเก่งจังเลยปบมือให้น้องฟิวหน่อยค่ะฟิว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 โตเตาหุ่นนิดนึงได้ยินเสียงครูมไหมได้ยินค่ะฟิว จริงๆอ่ะคีย์มันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ครูอยากให้น้องฟิลพูดให้เพื่อนฟังด้วยครูจะได้แบบเออถ่ายทอดให้แบบท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชมหลายคนเน่ะชอบว่าัยรุเหรือเกินัวรุ่นไม่สนจงใจไม่สนไม่สนใจวิเคราะห์ไม่เป็นวิเคราะห์ไม่เป็นจะเลือกข้อสี่ได้ยังไงเห็นไหมล่ะฟิลคะทาไมาไอ้เบอร์สองอ่านข,ข,ข้อข้อความซึนามิอ่ะจากแผ่นพับเขาก็ติดตามข่าวสารสิ่งแวดล้อมไม่ใช่หรอทาไมไปเลือกสี่ว่าใช้อินเทอร์เน็ตล่ะข้อสองมันเป็นข้อความอะค่ะอาจารย์แล้วก็ข้อ,ขอ ข้อ4ใช้อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตสามารถอัปเดตข้อมูลได้ตลอดค่ะดีมากอันอันหนึ่งเลยคือหนึ่งอันที่น้องเขาตอบดีนะคือถ้าเป็นแผ่นพับมันจะไม่ได้อัปเดตเลยถูกปะ่ะอันไหนก็ได้อัปเดตใช่ไหมฮะคือปรับข้อมูลทันสมัยอะไรเงี้ยหมาบางคนแบบไม่ได้ต้องพูดให้มันแบบเป็นอะไรมันกิจ,จลักษณะแต่ว่าคนอื่นเขาจะไม่เข้าใจนะครอว่าอัปเดตเข้าใจกันง่ายกว่าหรือเปล่าอัปเดตถูกไหมคะคือถ้าเป็นแผ่นพับนี่มันจะไม่ไอัปเดตแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องฟิลว่าไหมว่าแผ่นพับส่วนมากคนจะไม่ไปหยิบเขาจะยน ถูกไหมฮะเหมือนไอ้บางที่ที่วันไปนั่งอะไรเนี่ยโฆษณาสินค้าหรือโฆษณาสถานที่ต่างๆไปแจกนั่งเรียนแล้วกูถามว่าเวลาแจกนีคนอ่านเหรอถูกไหมแล้วที่สําคัญเนี่ยเบอร์เบอร์สองนี่นะฮะคือเนี่ยข้อมูลวิ่งมาหาเราไม่ใช่เราวิ่งไปหาข้อมูลถูกหรือเปล่าแต่อินเทอร์เน็ตมันวิ่งมาหาเราไม่ได้เราต้องเป็นคนไปเปิดหรือเปล่าเธอถูกหรือเปล่าลการติดตามถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยครูคิดว่าเบอร์สี่เป็นกลัที่ว่าเราวิ่งไปหาข้อมูลแต่เบอร์สองนี่เหมือนข้อมูลวิ่งมาหาเรา หรือเป้าแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่น้องอธิบายเนี่ยดีมากคือเบอร์สองเนี่ยมันไม่ได้อัปเดตอะไรแต่เบอร์สี่อินเทอร์เน็ตมันต้องมีการอัปเดตอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แลว้วค่ะคำตอบคือข้อสี่ค่ะดีมากแล้วถ้าจะเห็นชัดเปรียบเทียบนะน้องห้องนี้นะฮะใครเป็นสาวกเกาหลีสาวกเคป๊อปสาวกอะไรพวกนี้นะนี่จะคงนี่จะคุณนะหนูไหมฮะแล้วถ้าเรา,ถ,า,เราถ้าเราสนใจเขาจริงๆเวลาเราติดตามข่าวสารเราต้องให้เข้ามาแผ่นพับมานั่งแจกหน้างเรียนหรอเราก็เข้าอินเทอร์ 2, เน็ตแล้วก็พิมพ์นี่จะคุณเข้ากูก็เราก็เห็นหมมดเลยจริงะ ใช่ไหมฮะเบอร์สีนี่ชัดเจนนะเคลียร์มาแล้วยอมรับไปยังเออเห็นนะเออจะได้รู้เรื่องออกมันเป็นแบบนี้ดีมาก28ค่ะนี่ศาสนาไหนสอนว่าถ้าตบแก้มขวานะฮะจงเอียงแก้มซ้ายเนี่ยให้เขาตบคะ่ะศาสนาไหนสอนแบบนี้เกรสครับเค,<ะ>ครเชื่อไหมว่าไม่ต้องถามใครเลยเนี่ยทั้งห้องส่งทั้งนี้เนี่ยพร้อมใจกันตอบเลยนะฮะเก่งมาก เก่งมากๆด้วยนะฮะว่าอะไรเก่งมากแต่หัวใจผมเก่งมากๆถูกไหมฮะคำตอบก็คือศาสนา <Okay. S 1> คริสต์ค่ะเบอร์สามค่ะถูกต้องไหมโอเคนี่มีความรู้นิดหนึ่งทําไมตบแก้มขวาล่ะไม่ตบแก้มซ้ายอะ่ะบอกท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยใช้มือซ้ายใช่ใช้มือซ้ายใช้หลังมือตบ <laughs> ใช้หลังมือตบแสดงว่าโกรธมากไง ปกติเราตบนะนี่นะฮะสอนยังไม่ได้สอนแต่แต่นี้นะฮะตบปึ๊บมันต้องไปแก้มซ้ายนี่ตบแก้มขวานี่คือใช้หลังมือนะแสดงว่าโกรธมากเวลาคนเขาโกรธมากเนี่ยนะฮะตัตัตแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าอธิบายนี่เป็นการแบบว่ามันจะเป็นการหมั่นไส้มาเขาตบเสร็จเขาข้างไีกข้างไมมมันก็เป็นการยั่วยุนไหมฮะแต่อันนี้แบบว่าเขาโกรธหนักมากค่ะก็ให้แบบว่าเอียงเนี่ยแก้มซ้ายเขาตบก็คือหมายถึงว่าสรุปง่ายๆคือว่าให้เอาความดีเนี่ยชันนะ เข้าใจใช่ไหมฮะเบอร์สามนะฮะดีมากมา29ค่ะขออนุญาตเบอร์ย9นะฮะาศาสนาใดที่ชื่อเรียกาศาสนาแปลว่าสันติเออนะฮะหนูนารุกขึ้นมาดีไหมฮะลุกนิดหนึ่งหนูนาบอกอท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะทางบ้านด้วยแล้วก็เพื่อนๆในห้องส่งด้วยเพราะว่าบางคนยังไม่รู้จักหนูนาเลยหนูนาอยู่ชั้นอะไรฮะ อยู่ชั้นม .4 ค่ะม .4 ค่ะม .4 เนาะนุนานลุกขึ้นมาหน่อยดีไหมคะจะได้โดดเด่นออกมาจากเ,าเพื่อนเพราะว่านั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยดูไม่รู้ว่าไผเป็นไผเลยนะฮะฮะนุนานไหนบอกคุณหน่อยดิว่าศาส,สนาอะไรปราปราวาสันติศาส,สนาอิสลาม,มดีมากโรงเรียนน้องชื่ออะไรฮะโรงเรเียนสันติวิทยาค่ะใช่สันติก็แปลว่าอะไรนั่นเองอ <laughs> <laughs> น้องนาไม่งงใช่ปะอิสลามแปลว่าสันติแล้วถามว่าสันติแปลว่าอะไรอิสลามค่ะใช่ค่ะอิสลาม <c oughs> เห็นนะแล้วครูปิงเนี่ยข้อน,นี้นะน้องนารู้ว่าครูปิงตอบได้ไม่ใช่ว่าเป็นครูนะไม่ใช่ว่าเนื้อหาในหนังสือนะครูปิงไปสอนอ่ะออกไปรถโชว์ล้ว่รงเรียนเขาเชิญมาเคยไปสอนที่โรงเรียนอิสลามสันติชนเคยได้ยินชื่อไหมฮะอ,อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยจำได้อิสลามเป็นคนที่รักสงบรักสันติเป็นศาสนาที่ดีะฮะเออเออหนูนาหนูนาช่วยอีกหน่อยได้ไหมฮะ คิดว่าช่วยได้ใช่ไหมฮะได้ค่ะอ่ะได้หนูนาไหนบอกคุณหน่อยสิอิสลามแปลว่าวสันติใช่ไหมค่ะแล้วคนที่นับถืออิสลามเขาเรียกว่าอะไรฮะ <laughs> เพื่อนๆขำกันใหญ่เลยอิสลามแปลว่าวสันติแล้วคนที่นับถืออิสลามขขขเขาเรียกกันว่ามุสลิมค่ะอ่ะ,อะมุสลิมมุสลิมแล้วมุสลิมแปลว่า ช่วใกันหนูนาค่ะบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะมุสลิมแบบว่าผมออกนะค่ะสอบเธอฮะมุสลิมแปลว่าอิสลามค่ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวงงสันติคืออิสลามอิสลามว่าสันติสันติแว่ามุสลิมหนูนาเร็วๆอย่าแพ้เ่าเร็วๆสู้ๆหัวให้กำลังใจค่ะค่ะมุสลิมก็คือคนที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะอ๋อทั้งหมดคือเท่านี้นะคะคือจริงๆไม่ไม่ไม่หนู หนูนาครูปิงเคยฟังมาว่าคําว่ามุสลิมอุตายฉันนั่งทีเถอะไป่างนี้ทางเธอมุไม่พอดีเดี๋ยวกลัวไอ้นี่บังหน้าฮะมองแล้วหน้าเกลียดนะครับจมูกปากหายหาเหลือแต่ตากับไอ้นี่หนนะ้าแท่นค่ะเลยดูเป็นตัวประหลาดเลยต้อง <c oughs> อย่างนี้ไม่เขาบอกงี้หนูนาเขาบอกว่ามุสลิมแปบลบว่าผู้นอบน้อมต่อพระเจ้าหรือเปล่าตุ่งใช่ไหมฮะใช่ค่ะ,ะตกลงก็ใช่ด้วยฮะเป็นอย่างนั้นฮะใช่ค่ะโอเคหนูนาเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรหนูนาบอกคุูปิงเร็วข้อ ข้อส<ะ>ี่ค่ะข้อสี่ค่ะอิสลามค่ะดีมากศาส,สนานี่แปลว่าสันตินะอ่ะอุตส่าห์แล้วเวลาเราก็ใกล้หมดแล้วล่ะเราก็ต้องเลือกข้อเนี่ยนะคะน้องๆเลือกข้อที่โจทย์ยาวแต่อธิบายง่ายๆนะต่อจากสาระศาสนาเรากลับมาสาระเศรษฐศาสตร์นะข้อ14ค่ะน้องๆรบกวนต้องเปิดหน้านิดนึงอ่ะนะฮะข้อสิบสี่ถ้าสหรัฐอเมริกามีปัญหาขัดแย้งกับประเทศไทยคะ่ะคือพูดง่ายอเมริกาคุณพูดง่ายได้ไหมฮะพูดสารัฐมาดูระแบบโอ้ประเทศรายอเมริกาแล้วกันอเมริกาเนี่ยทะเลาะกับเมืองไท โดยกล่าวหาว่าเมืองไทยเราเนี่ยทุ่มตลาดสิ่งทอทุ่มตลาดแปลว่าอะไรทุ่มตลาดคือเอาของไปขายถูกๆตอนแรกและพอว่าของเราติดตลาดก็ไปขึ้นราคาตอนหลังนะฮะ <S <S เขากล่าวหาว่าเราไปทุ่มตลาดอะสิ่งทอสิ่งทอคือพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะฮะพวกผ้าในประเทศเขาอะคือเราไปทุ่มประเทศเขาเขาก็เลยจะขอเก็บภาษีขาเข้าสิ่งทอจากประเทศไทยในอัตราที่สูงกว่าสิ่งทอจากประเทศอื่นแม้โจทย์อ่านแล้วเข้าใจยากจังเล่สรุปง่ายเขากล่าวหาเราเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นและว สรุปบทสรุปของการกล่าวหาเธอทําทแบบนี้ฉันขอเก็บภาษีประเทศเธอนะเธอเธอเอาเสื้อผ้ามาขายประเทศเข้ามาในอเมริกาประเทศอื่นเขาเสียสิบอเมริกาประเทศไทยต้องเสียห้าสิบประมาณเนี้ยอย่างเนี้ยประเทศไทยเนี่ยจะต้องเสนอให้องค์กรใดแก้ปัญหาความขัดแย้งว่าเอา้าทําไมต้องมาทาไมต้องมาเก็บภาษีเราขาเข้าเราแพงอะ่ะเราจะเสนอไปที่หน่วยงานไหนค่ะมีแต่ม U T O มีเอเปกมีนาสตามีเบอร์สี่อ่านออกไหมฮะอังถัดใช่แล้วคะ่ะอังถัด น้องจะเลือกอะไรว่ามาดับ A P E ลปนับตะหรือว่าอังถัดค่ะเชิญค่ะคำตอบเวลาเหลือน้อยค่ะจะเป็นครับดับ <W TO S 1> ค่ะ,คะน้องค่ะครับ W T O ครับ W T O น้องยะน้องยะเป็นน้องๆจากปัตตานีคนนะฮะไมโครโฟนอยู่กับยะไหมคะน้องยะอยู่นะฮะน้องยะเลือกข้อไหนจ๊ะไม่อยู่ไหมคะอยู่ไหมไม่อะ ยังไม่อยู่อ่ะแป๊บหนึ่งโอ,อ้ก,ก็กดการติดขัดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาไม่ตัดต่อเลือกข้อหนึ่งเหมือนกันค่ะน้องยะนั่งไปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราตัดต่อเขาก็จะไม่รู้ว่านายะชื่ออะไรเดี๋ยวคูดเริ่มใหม่อย่างงี้คุดไปถามนี้นะฮะว่าน้องๆคนหนึ่งแล้วกันนะน้องน้องยะเพิ่งนะ อ่ะคันนี้นะฮะเราก็คืต้องไปถามน้องที่ปัตตานีดีมะให้น้องมีส่วนร่วมนะคะน้องคะรู้สึกไมโครโฟนจะส่งไปที่น้องผู้หญิงอยู่คนหนึ่งใช่ไหมฮะตรงนั้นนะฮะอันนั้นทำตัวนิดนึงค่ะลุกขึ้นมาเลยปบมือต้อนรับนิดนึงค่ะเชิญค่ะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอาซียามณีร์นะคะมาจากชื่อเล่นชื่อเล่นก่อนค่ะค่ะชื่อยะค่ะชื่อยะจากโรงเรียนโรงเรียนมูลนิธิสันติวิทยาค่ะ ค่ะโอเคน้องยาพร้อมจะเลือกข้อนี้หรือเปล่าค่ะเลือกข้อข้อหนึ่งค่ะ,คะเลือกข้อหนึ่งซึ่งทําให้สามคนนี้เลือกตรงกันและเป็นคาตอบที่ถูกต้องนะจ๊ะข้อหนึ่งค่ะเก่งมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าการค้านะคะว่าทําไมมาเก็บภาษีค่าเข้าเราแพงแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยองค์กรที่ดูแลเรื่องการค้าข้อตกลงการค้าให้การค้าทั้งโลกเป็นเสรีคุณไม่มีสิทธิ์มาต่อต้านสินค้าจากประเทศเราก็คือดับเบิลยู ทีโอน้องขาบอกท่านผู้ชมว่าเด็กไทยเดี๋ยวนี้เยาวชนไทยก็มีความรู้สังคมไม่แพ้ผู้ใหญ่เหมือนกันดับบยูทโมีชื่อประอามีชื่อเต็มๆย่อมาจากชื่อเต็มเๆว่า world trade organization นะฮะ world trade ก็แบบว่าองค์เนี่ยอ,อ,องค์การ อ n i ก t ร o n คือองค์การทีก็คือเทรดแปลว่าการค้า W คือเวอร์ใช่ไหมฮะก็แบบว่าองค์การการค้าโลกหมายเลขหนึ่งค่ะดีมากส่วนเบอร์2องเอเป็นั้นเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างเอเชียแปซิฟิกไม่เกี่ยวข้องนะคะแล้วเบอร์3นับต้าเป็นเขตการค้าเสรี นะคะทางอเมริกาเหนือ NA นี่มาจากนอตอเมริกาไม่เกี่ยวข้องแล้วภาษีอังถัดนี่เป็นเป็นเรื่องการตกลงระหว่างกลุ่มประเทศกําลังพัฒนากับประเทศพัฒนาแล้วนะคะเนื่องจากเวลาเนี่ยมันเข้ามากระชั้นเลยอธิบายไม่ได้ละเอียดเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสครูปิงจะกลับมาที่บ่ายให้น้องๆฟังอีกครั้งวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะตับน้องๆจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดปัตตานีทุกคนวันนี้ลาและราคาสวัสดีค่ะ